สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
สายเซิร์ฟสเก็ตและกลุ่มคนรักกีฬาเอ็กซ์ตรีมห้ามพลาดศูนย์การค้า Imperial World สำโรง เปิดตัว Sport Community ศูนย์กลางกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งใหม่ ภายใต้ชื่อ Triple S ประเดิมเฟสแรกกับลานเซิร์ฟสเก็ตภายใต้คอนเซปต์ Flow with Gravity เจาะกลุ่มเป้าหมายเยาวชนนักกีฬาและกลุ่มคนรักกีฬาเอ็กซ์ตรีมได้เข้ามาใช้บริการ รวมถึงการต่อยอดสร้างเยาวชนไทยให้เป็นนักกีฬาระดับประเทศ โดยจัดให้มีพิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่ พร้อมกิจกรรมสุดคูลมากมาย โดยมีนักกีฬาเอ็กซ์ตรีมระดับทีมชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนดังสายสเก็ต และดาราศิลปินชื่อดังเข้าร่วมงานในครั้งนี้ โดยการตบเท้าเข้าร่วมงานในครั้งนี้ได้มีการทดสอบสนามกันอย่างคับคั่งอีกด้วย พร้อมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้
สวัสดีครับผมเจฟภากรปานอุทัยครับผม
ค่ะ พระแพงพิมนันตติกศิรัตน์ค่ะ
ผมเจิมโสธิชัยรักสำรวจครับ
อดีตเอ่อแชมป์เหรียญทองประเทศไทยเอ่อปี สองพันสิบเอ็ด เอเชียนบีชเกมนะครับผม สองพันสิบสี่
เออ
สองพันสิบสี่
จนไม่อยากกล้าจะพูดตัวเองเลยเนาะ <laughs> ของเราเป็นเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นเซิร์ฟสเก็ตของปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบ เนาะ ยี่สิบ น่าจะใช่ค่ะ คนแรกค่ะ ของไทยค่ะ
ก็ผมก็ได้เหรียญทองแดงซีเกมปี สองพันสิบเก้า ครับ ก็ล่าสุด
เออเนอะค่ะ
ที่ผ่านมา ก็ดีครับ ทุกอย่างก็โอเคหมด ส่วนสนามก็สวยงามดีเลยครับ
อืม
เล่นมันดีครับ
ค่ะ ก็สนามสวยค่ะ แล้วแพงเชื่อว่าเด็กๆ หรือผู้ปกครองอ่ะ ใครที่อยู่แถวสำโรงเนี้ยนะคะ หรือสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาเล่นที่นี่ได้เลย มันสะดวกสบาย แล้วก็ปลอดภัยอะค่ะ แล้วก็มีทีมงานพี่ๆที่คอยแบบว่าดูแลในเรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสนามที่ค่อนข้างอยู่เกือบใจกลางเมือง แล้วก็มีรถไฟฟ้าผ่าน ทั้งว่าสะดวกมากในการเล่นค่ะ
ใช่ส่วนของผมก็ที่ชอบมากๆเลยคือไม่ร้อนอยู่ในร่ม
ใช่
ใช่ครับแล้วก็มีแรมป์มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างหลากหลายแบบแตกต่างจากเอ่อลานสเก็ตหลายๆที่เงี้ยก็เป็นตัวเลือก่ที่ดี
ค่ะ อืม ใช ใช
อย่างห่นึ่งให้แบบคนสนใจเล่นได้
ของแพงนี่คือยากมาก ด้วยความที่ดีกรีเราอย่างพวกน้องๆเนี่ยเขาเล่นแบบเขาเป็นโปรเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเข้าใจง่ายกว่าแพงอย่างเงี้ย แพงก็ต้องทำความเข้าใจกับสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูให้น้องสอนบ้างแบบว่าเฮ้ยพี่ต้องทำยังไงวะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องคอยมีคนแนะนำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลองทั้งที่มันเป็นส่วน ramp กับ street ผมเป็นคนชอบเล่น street อยู่แล้วก็ถือว่าโอเคครับ อุปกรณ์อาจจะใหญ่แต่ว่าก็ฝึกซ้อมได้เหมือนกันครับ
อืม
แน่นอนผมเป็นคนชอบเล่นแรมป์อยู่แล้วอันเนี้ยมันก็
เออ
ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรรูปแบบแปลกใหม่องศาแปลกใหม่สำหรับคนที่แบบชอบแนวนี้ก็ลองมาได้ผมว่า
อืม
ได้มีอะไรหลากหลายให้ลองกัน
ก็จะจะพูดว่าเริ่มเล่นมันมันก็ไม่เชิงแต่ก็เอาคนที่มีความรู้หรือคนที่มีผู้เชี่ยวชาญมาคุมด้วยก็ดีอะค่ะสนามถ้าสำหรับคนที่ฝึกเล่นนะแพงก็แนะนำว่าจะต้องมีคนที่คอยคอยบอก
Safety
safety ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเล่นคนเดียวใช่
อ่า คอยฝึกสอนคอย
นิดนึง
คอยให้คำแนะนำแล้วก็ฝึกสอนอย่างถูกวิธีครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยินดีเลยครับก็ มาฝึกกันก่อนก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างมาที่นี่พวกเขาอาจจะมีพวกพี่ๆที่เป็นคอยสอนแล้วก็แนะนำครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกีฬานี้เป็นกีฬาที่อิสระครับอยู่กับตัวเองแล้วก็สนุกมากกว่าที่คิดครับ
ค่ะ
ลองดูครับ
ส่วนแพงก็ตอนเนี้ยกีฬาสเก็ตบอร์ดอะ กีฬาสเก็ตบอร์ดนะมันก็เข้าสู่ในในโอลิมปิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่แบบว่าเห็นน้องตัวเล็กๆแบบพอจะมีแววอะแพงว่าสามารถที่ให้น้องเขามาลองดูสนามลองฝึกสอนหรือหาครูจริงๆ direct message เนี่ยไปหาสองคนนี้ได้นะรับสอนไหมรับสอนไหม
ยินดีเลยครับ
รับไหมรับไหม
รับเลยครับ
รับเอออะไรอย่างเงี้ยแพงก็อยากจะให้ผู้ปกครองสนับสนุน ซึ่งแพงมองว่าอนาคตเด็กไทยมีโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเด็กๆเก่งมากจากที่เราเห็นนะคะในเด็กๆคือเก่งมากก็อยากจะฝากกีฬาทั้งเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็สเก็ตบอร์ดแล้วก็กีฬา extreme ต่างๆด้วยนะคะฝากให้ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสองคนนะเพราะว่าจะมีแข่งเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานที่มันเอ่ออยู่ในห้างอยู่แล้วอย่างเงี้ยการตรวจการอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะแบบครอบคลุมอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ก่อนเข้าสนามก็เหมือนจะมีตรวจมีอะไรอีก ผมว่าถ้าเรื่องโรคระบาดหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะ safety แต่เราต้อง save ตัวเองด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบว่ากลัวรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สถานีสำโรงลงได้เลยแล้วก็เย็นอาหารเครื่องดื่มมีพร้อม
ใช่
แล้วก็ใครที่แบบร้อนๆอยู่ก็ไปกระโดดสระน้ำได้เลยค่ะสำหรับที่นี่ ค่ะรู้สึกว่าจะเป็นทุกวันเลย
เอ่อถึงสองทุ่มมั้งครับคิดว่าใช่ครับ
อ่าทุกวันแต่สองทุ่ม